ละครซีรีส์จอมใจอโยธยาเป็นละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยานะคะ เกิดจากแรงบันดาลใจที่เราเป็นคนไทย เป็นลูกหลานคนไทยที่สำนึกในคุณแผ่นดินค่ะ เราได้มีโอกาสได้รับทราบเรื่องราวของพระองค์ท่าน ก็ได้ทราบว่า นอกเหนือจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของชัยชนะ ที่ทำให้พวกเราลูกหลานอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาถึงทุกวันนี้ คือสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ซึ่งก็จะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งค่ะที่รู้จักพระองค์ท่าน แล้วไหว้สาสักการะบูชาพระองค์ท่านมาอย่างยาวนานแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้นึกถึง หรืออาจจะไม่ได้รู้จักท่าน พอเราได้ไปทราบเรื่องราวที่พระองค์ท่านต้องทรงเสียสละ ทั้งพระวรกาย ทั้งจิตวิญญาณ ในการที่จะต้องไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสา เมื่อครั้งสมัยที่เกิดสงครามขึ้นเมื่อยุคสมัยอโยธยาศรีรามเทพนคร ถ้าย้อนเวลาไปก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีมาแล้วนะคะ พอได้ทราบเรื่องราวของพระองค์ท่านแล้วประกอบกับตัวเอง ก็ได้รับ เหตุมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นแรงบันดาลใจเป็นขวัญกำลังใจที่ทำให้ได้ดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านคุ้มครองเรา ก็เลยอยากจะได้ทดแทนคุณแผ่นดินและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงทำให้เกิดนวนิยายอิงประวัติศาสตร์จอมใจอโยธยาขึ้นมาก่อน ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจาก จิตที่เราศรัทธา แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะต้องค้นหาข้อมูลประกอบนะคะ หนังสือแต่งเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บทเพลงแต่งเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้ทำตามที่ตั้งใจและสัจจะอธิษฐานไว้ว่าจะขอนำเรื่องราวของพระองค์ท่านมาถ่ายทอดเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งสามารถทำได้ตามกำลังนะคะ ก็เป็นซีรีส์ ห้า ตอน ออกอากาศทางช่อง สาม เริ่มออกอากาศวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคือที่มาค่ะ
มันไม่มีแล้ว
แต่ตกใจไหมคะ ตอน
ตอนแรกปรึกษาทางผู้กำกับก็คือพี่น็อตนะคะ ว่าเราอยากจะทำเป็นภาพยนตร์ แต่ด้วยความที่เรามีกำลังเท่าที่เราสามารถทำได้กับงบประมาณที่มีค่ะ ก็เลยต้องยุบย่อลงมา แต่ยังคงเนื้อหาที่เป็นแก่นของหัวใจไว้อย่างเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสในวันข้างหน้า ก็ยังมีความฝันแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ว่าอยากจะทำเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่เผยแพร่ไปทั่วโลกให้ได้ แต่ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยโลกมันกว้างไร้พรมแดนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าแม้จะเป็นละครซีรีส์ก็จะทำให้ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติที่สุดค่ะ
ถือเป็นเรื่องแรกไหมคะที่พี่จอย
ถ้าทำใน ใน ใน ในส่วนของภาคบันเทิงเนี่ย ทาง สามร้อยหกสิบองศา เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการผลิตคอนเทนต์รายการต่างๆนะคะ ผ่านสื่อต่างๆ ผ่านช่องทีวีดิจิทัลนะคะ รวมถึงในส่วนของการสร้างภาพยนตร์ ซึ่งกำลังจะมีภาพยนตร์เรื่อง The Six คู่หูก้องโลก ที่จะเข้าโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์กับ เอส เอฟ ในปีนี้วันที่ ห้า ธันวาคม โดยมีรอบสื่อมวลชนวันที่ สอง ธันวาคม นั่นเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกและสิ่งแวดล้อมเป็นแนวแฟนตาซีนะคะ เป็นเรื่องของการผจญภัยกับเพื่อนต่างมิติดรีมแลนด์ นั่นก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำมาก่อนหน้า แต่พอเป็นละครนี่ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกที่เป็นผู้จัดค่ะ
ยากไหมคะพอมาทำละคร
ยากอยู่แล้วค่ะ ต้องศึกษาเยอะ แต่ด้วยความที่โชคดี มีผู้กำกับฝีมือดีคือพี่น็อต ซึ่งพี่น็อตเองก็เป็นพี่ใหญ่ในวงการนะคะ และเป็นพี่ชายที่เรารักและผูกพันกันมา พี่น็อตพี่กวางค่ะ มีพี่ๆคอยเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็พี่น็อตเองก็มีทีม production ที่มีคุณภาพ ก็เลยไม่ได้กังวลอะไร แล้วก็ด้วยพระบารมีพระองค์ท่านก็ทำให้การดำเนินงานสำเร็จราบรื่นมากๆ ต้องบอกว่ามากถึงมากที่สุดเลยค่ะ
พ่อค่ะทำไมถึงเลือกทำในช่วงที่ช่วงนี้มันแบบ วิกฤตละครอยู่อะค่ะ อ่า
อ๋อไม่ได้ เอ่อ อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้อยู่เหนือ เหนือเหตุผลและกาลเวลา แล้วทุกอย่างมาด้วยพระรับ พระ พระประสงค์ อันนั้นคือความศรัทธาส่วนตัว แล้วด้วยความที่เราถึงพร้อมซึ่งปัจจัย ซึ่งก็อย่างที่ได้เรียนก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงว่า เริ่มต้นก็คือความศรัทธาในใจของดร.อิทธิกรศรีจันบาล ซึ่งท่านเป็นผู้บริหารของบริษัท เวสมา เดลิเวอรี่ ท่านนึงนะคะ ท่านดร.เห็นหนังสือ ท่านก็ด้วยความรักพระองค์ท่าน ซึ่งท่านดร.ทำภารกิจกับพระองค์ท่านมาเยอะมากค่ะ ตอนนี้ท่านสร้างพระตำหนักใหญ่มากๆอยู่ที่โคราช แล้วก็มีการสร้างองค์รูปปั้นของพระองค์ท่านองค์ใหญ่มากนะคะ เราผ่านพิธีผ่านเรื่องราวกันมาเยอะมาก แล้วพอท่านบอกว่าท่านจะช่วยสนับสนุนปัจจัยให้ส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน เราก็มาบวกกับที่เรามีของเราเองด้วย ที่เราพร้อมแล้วก็ส่วนหนึ่ง อันนี้ต้องขีดเส้นใต้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คนที่รักและเคารพบูชาพระองค์ท่านจะเข้าใจดีนะคะ ก็ขอ ขอสงวนไว้ตรงนี้ว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล แล้วเราเชื่อมั่นว่าเราได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่านจริงๆ โดยเหตุการณ์ที่อาจจะไม่สามารถเปิดเผยตรงนี้ได้ พอมารวมกันก็สามารถดำเนินการได้ก็คือเร่งทำทันที มันเหมือนกับพอถึงเวลาแล้ว ใจเรารู้สึกว่ามันใช่แล้ว แล้วก็ขออนุญาต เอ่อ ด้วยการกราบ แล้วก็อธิษฐานก็มีนิมิตตามความเชื่อนะคะ ก็เลย ก็เลยคุยกับพี่น็อตเลย จากที่พี่น็อตเองซึ่งเป็นต้องเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ คุยกันมาหลายปีก็ยังไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นปีที่ถ้า ถ้าเป็นแฟนคลับพี่น็อตจะทราบว่าพี่น็อตท่านไป ไปบวชมาด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายสุดทุกอย่างคงถึงพร้อมมากๆ ทีนี้พอ เหตุปัจจัยอีกอันนึงที่ทำให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วมั่นใจเดินหน้าต่อก็คือตอนที่ ได้รับคำตอบว่านักแสดงทีมบุคคลที่เราอยากจะ อยากจะให้แสดงอะค่ะ ก็คือนักแสดงทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งทุกคนคิวทองมากๆ และเป็นเรื่องยากมากๆที่จะมารวมตัวกัน ในเวลาที่เราล็อกไว้หมดแล้วว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ต้อง on air ล็อกวันที่ on air ก่อนได้นักแสดงด้วย แล้วก็ได้มา
การคัดเลือกนักแสดงก่อน
อย่างแรกเลยคืออย่างแรกคือตอนเขียนหนังสือเราเราทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการกำหนด character ตัวละครแบบไหน แล้วเราก็นั่งสมาธิเลยว่าใครจะต้องแสดงบทไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็ปรึกษากับพี่พี่น็อตด้วย ซึ่งพี่น็อตเป็นผู้กำกับที่มีประสบการณ์มากๆต้องฟังพี่น็อตด้วยนะคะ แล้วก็ได้คุยกันว่า ถ้าเป็นบทนี้คนนี้แสดงแบบนี้คนนี้แสดงเห็นเป็นอย่างไรเราเราเราประชุมกัน แล้วพอมันไปตรงกับที่เรานั่งสมาธิมาก่อนหน้าเราก็ happy นะคะเพราะฉะนั้นทุกตัวละครเอ่ออย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ พระเอกของเรื่อง นะคะน้องก๊อตนางเอกของเรื่องน้องยาดา แต่ยังไม่ได้อยากให้ใช้คำว่าพระเอกนางเอกเออชัดเจนขนาดนั้นหมายความว่าพระเอกนางเอกเนี่ยตามเนื้อเรื่องคือขุนพันธ์ซึ่งรับบทโดยพี่ก๊อตแล้วก็นางเอกคือดรเปียงรุ้งคือน้องยาดา ส่วนบทพระสุพรรณกัลยาเรายกขึ้นไว้เพราะว่าพระองค์ท่านคือเรื่องราวของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นคนที่แสดงก็ก็เท่ากับว่าก็เป็นนางเอกเหมือนกันเท่ากันก็คือน้องเชอปรางนะคะ ส่วนพี่ป๋อคือพระเอกที่เป็นพระเอกรุ่นพี่รุ่นใหญ่อยู่แล้วในวงการ ซึ่งก็ถือว่าได้รับเกียรติมากๆพี่ป๋อได้กรุณามาแสดงบทพระเจ้าบุเรงนองซึ่งสำคัญเพราะเป็นเป็นบทที่ต้องคู่กับพระสุพรรณกัลยาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในซีรีส์ละครเรื่องนี้นักแสดงนำของเรา คุณก๊อต คุณเชอปราง คุณยดา คุณป๋อ แล้วก็ร่วมกับนักแสดงมากความสามารถทุกๆท่าน เป็นบุคคลสำคัญของของซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งเป็นละครพิเศษละครเทิดพระเกียรตินะคะ
แสดงกันบ้างค่ะพี่ก๊อต
ครับ
กลับมาเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเลยเป็นไงบ้างคะ แล้วก็เป็นใคร
รับบทเป็นสองตัวละครครับ มีทั้งในเอ่อ part ปัจจุบันแล้วก็อดีต ครับ
ชื่ออะไรแล้วก็มี character ยังไงบ้าง
บทเป็นไงพอเทียบได้
เอ่อ
เล่นเป็นขุนพันธ์ผู้พันธการ
ครับ บอกชื่อไปก็คงจำไม่ได้อยู่ดีแหละ <laughs> เอ่อ character เป็นทหารนะครับ เป็นทหารทั้งในชาติปัจจุบันแล้วก็ชาติอดีตเลย ก็มีความเกี่ยวพันบางอย่าง ครับผม
การต้องรับบทสองตัวละครที่มีทั้งอยู่ในอดีตด้วยแล้วก็อยู่ในปัจจุบันด้วยมันต้องความท้าทายยังไงบ้าง
ครับ ไม่มีครับ ง่ายครับทำได้
ทำไมถึงตัดสินใจมารับเขาหลังจากที่แบบไม่รับงานแล้ว
ผม ผมอยากเล่นครับ ผม พักงานไปปีหนึ่งตั้งใจพักนะ <laughs> แล้วก็พอพออ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าเราทำอะไรเราน่าจะสร้างสรรค์บางอย่างให้ตัวละครทั้งสองตัวได้ก็เลย say yes ครับ
ยาดา
ดาดาครับ
ก็คือ จะรับบทเป็นใครคะ
แบบบ้างครับ
เอ่อ ของหนูเป็น ที่หนูนะคะปัจจุบันชื่อเก่งบุค่ะ part อดีตชื่ออะไร ยี่ถู
ยี่สิบ
ยี่ถู
<laughs>
เป็นสองตัวหนูลืมชื่อ เป็น part อดีตกับ part ปัจจุบันค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่คนในยุคปัจจุบันแล้วย้อนกลับไปในอดีตนะคะ แต่ว่าเป็นสอง character ที่ชัดเจน คือ part อดีตก็คือคนหนึ่งเลย ปัจจุบันก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย ก็ต้องทำการบ้านทั้งสองบทบาทนะคะสอง character ค่ะ
คือเหมือนเล่นเป็นสองตัวเลย
เป็นสองตัวเลย เรื่องแรกที่เล่นเป็นสองตัว
แต่แต่เชื่อมโยงกัน
และเป็นพีเรียดเรื่องแรก ก็เป็นพีเรียดในยุคอโยธยาอยุธยาเรื่องแรกค่ะ
อ่านบทดูดูจากบทก่อนเนาะ
ใช่ค่ะต้องทำการบ้านเยอะหนูต้องหนูต้องแยกให้มันชัดเจนว่าสอง character นี้มีมีความแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทั้งสอง character มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
ค่ะ ความตื่นเต้นค่ะ
พอตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอฟังไปเรื่อยๆเริ่มเต้นแล้ว
ก็ไม่คิดว่า จะได้มีโอกาสได้ร่วม
<laughs>
เป็นการค่ะก็เป็นอะไรที่เฮ้ยเป็นเกียรติอย่าง
ดีผมไม่ได้อยู่ในวัง
ว่าอยากจะไปค่อนข้าง
นี่
มีเรื่องของความเชื่ออะไรยังไงไหมในการแบบอ่า ไปไหว้ขอพรเชื่ออะไรไหม
ท่านบอกให้เปิดใจ ก็เรียกว่าเป็นคนที่เชื่อละกันค่ะว่าเชื่อเชื่อในสิ่งที่ที่แบบมีการเล่าขานสืบต่อกันมาแล้วรู้สึกว่าเราก็มีทุกวันนี้ได้ก็คงมีส่วนหนึ่งจากท่านด้วย แล้วก็เอ่อทางนี้คือเป็นคนที่ตั้งใจอยากจะให้มีมากๆ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมในโปรเจกต์นี้นะคะก็ตัวเองก็เพื่อความสบายใจของทุกคนและเพื่อความสบายใจของเรารวมถึงเราก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจเต็มที่ค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันกับ
ก็ก็พอดีวันนั้นตอน fitting ตอน fitting เอ่อผู้ปอก็ก็ได้ถามว่าน้องได้ไหว้หรือยังเพราะตอนนั้นก็เหมือนกันเราก็รู้สึกในใจเอ๊ะเขาไหว้หรือยังก็นึกว่าเขาไหว้แล้วเขาถึงมารับเล่นเขาบอกว่ายังไม่ได้ไหว้ยังไม่ได้นั่งสมาธิก็เลยบอกว่าขอให้น้องทำแล้วน้องก็ไปทำมาเนาะแต่ว่าทราบแล้วก็ดีใจว่าก่อนหน้าที่เราจะมาเจอกันเนี่ยคือน้องเคยไปไหว้ท่านมาแล้วด้วยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเพราะว่าไปอธิษฐานที่จังหวัดไหนตอนนั้น
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ก็ไหว้
เคยศึกษา
โดยที่เราไม่ได้คุยกันมาก่อนเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะลูกเนาะ
ตั้งแต่เด็กๆเคยมีโอกาสไปไหว้อยู่แล้วถือว่าเรื่องของการได้สอนเอ่อภูเขาอย่างก็ก็ค่อนข้างซื้อภาพยนตร์ก่อนหน้านี้มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากที่จะได้รับบท
ที่บอกค่ะ
จะเป็นพันด้วย
น้องเป็นบุคคลที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์การมาสู่บทบาท
ครับ
นี่ต้องหรอยังไงบ้าง
เดี๋ยวถือให้พี่ถือให้
ก็
ห้าสิบคน
ค่ะ
มีเมียมีลูกร้อยคน
เนี่ยเราอุตส่าห์จะตั้งใจจะตอบ <laughs> ข้างหลังนี่ชวนไปเรื่องอื่นเลยเอ่อก็รับบทเป็นพระเจ้าบุเรงนองนะครับผม ก็เป็นบทที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็เป็นบทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคย รับบทมาเลย ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ไม่มีเราทำสมาธินานไหมคะที่บอกว่ามันต้องน่าเกรงขามหน่อย
อ๋อไม่หรอกครับ คือน่าจะเป็นเรื่องของการ ทำเวิร์กช็อปมากกว่าเนาะศึกษาส่วนตัวมากกว่านะฮะว่าเออประวัติท่านเป็นยังไง บางทีเราอาจจะลงไม่ลึกเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูในรายละเอียดมาก คราวนี้เราก็ลงไปให้ลึกมากขึ้นนะฮะก็ดู YouTube ดูทุกอย่างที่เกี่ยวกับประวัติของท่านเท่านั้นเองครับผมแล้วก็เพื่อมาให้ให้มาสอดคล้องกับบทที่เราได้รับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่ป๋อทำการบ้านไปถึงไหนแล้วบ้าง
ทำการบ้าน
ไม่บอกแต่จะบอกว่าจะได้เห็นในอีกมุมที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ในบทบาทของพระเจ้าบุเรงนองนะครับ เป็น บางท่านอาจจะเคยทราบมาแล้วบ้าง แต่ผมว่ายังมีอีกหลายมุมเลยที่เราที่เราไม่เคยเห็นในบทบาทในใน part ของพระเจ้าบุเรงนอง เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็น ในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ต่อจาก การเตรียมงานการดำเนินการค่ะ ตอนนี้มีขั้นตอนไหนเป็นไงบ้าง fitting ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ เอ่อจริงๆตอนแรกเนี่ย เราเราคิดว่าจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ คุยกัน คุยไปแล้วพอไปไปทำ research เนี่ย มันยิ่งลงลึกลึกลึก ลึกลึกมากอะนะ จนแบบว่า เรา พี่ต้องกำหนดสเกล ว่าจะเล่าแค่ถึงไหน เพราะยิ่งศึกษาอย่างสมมติตัวบุเรงนองเนี่ย มันยิ่งแตกออกไป ในประเด็นที่ เรียกว่าที่อาจจะยังไม่เคยเปิดเผยหรือมีเรื่องไหนที่ทำมา เราก็เลยต้องมาลดสเกลว่าเราจะเล่า มุมของบุเรงนองในแง่ของเป็นทุกคนรู้จักเป็นนักรบอยู่แล้ว แต่ในแง่มุมของนักรัก นักรักคือแบบความสัมพันธ์กับพระสุพรรณกัลยาเป็นยังไง มุมเนี้ยยังไม่ค่อยมีใครเคยเล่ามากนักนะครับ ก็อันนี้เราจะโฟกัสตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัว ตัวเพียงรุ้งหรือว่าตัว
คุณพัน
ขุนพันธ์ในอดีตเนี่ยปัจจุบันเขาชื่อพันธการนะอดีตเขาชื่อขุนพันธ์เนี่ย
พันธการ
เขาก็จะเป็นเหมือนเอ่อ เป็นพยาน ที่กลับไปในอดีตแล้วเขาจะเห็นเรื่องราว มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ แล้ว ในแง่ของพระสุพรรณกัลยาเนี่ย จะเล่าในแง่มุมของความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดเดี่ยวของ ของผู้หญิงในสมัยก่อนที่ ที่ต้องเลือกระหว่างความรักชาติ กับความรัก ว่าอันไหนต้องมาก่อน นะครับเราก็จะจะนำเสนอในในแง่มุมนั้นนะฮะ ชนช้างอาจจะมีช้างบ้าง หน่อย <laughs> มีช้างบ้างนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้มีแบบ
ต้องมีต้องมี
ซีนใหญ่เหมือนอย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ที่ที่ใหญ่นะฮะตรงนี้เราจะเน้นในเรื่องของความ dramatic ความดราม่าแล้วก็ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อย่าง สมมุติอย่างเช่นพอศึกษาไปแล้วเนี่ย ทั้งบุเรงนองทั้งนันทบุเรงที่ต๊อบเล่นเนี่ยก็ จะมี มเหสีคนไหน ที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่อง ต่อพระสุพรรณกัลยา เราก็จะดึงตนตรงนั้นมา ตรงไหนที่ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะข้ามเราก็จะโฟกัสเฉพาะจุดๆไปนะครับ
Meeting เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศแต่ละคน ที่ออกมาแล้ว
สวยงามมาก
เดี๋ยวส่งภาพให้
นะแต่ละคน นะสวยงามมากแล้วก็ โดยเฉพาะในชุดที่เป็น part อดีตเนี่ยนะทุกๆคนนี่แบบสวยงามเลย
จะเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
วันอาทิตย์นี้ฮะ จริงๆจะเปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วพอดี ไม่พร้อมบางอย่างก็เลยเลื่อนมาอาทิตย์หนึ่ง
จะไปถ่ายเป็นที่ไหนสักหลักไหนคะ
เอ่อเรามีหลายที่นะครับเรามีเอ่อที่แถวอยุธยาแถวสามโคกแล้วก็ซีนใหญ่ที่สุดก็คงจะต้องไปที่เมืองกาญนะฮะเมืองกาญที่ทุกเรื่องจะต้องไปถ่ายที่นั่นนะเป็นที่ที่แบบ ร่มเย็นมากนะ หน้าหนาวไม่เป็นไรฮะฝุ่นเขอะเลยตอนนี้ก็ทำความสะอาดตัดย่งตัดหญ้ากำลังทางทางฉากก็กำลังเตรียมกันอยู่ครับ ก็เป็นซีนที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยเพราะเป็นซีนที่พระสุพรรณมาถึงหงสาวดีตรงนั้นเป็นเป็นฉากหงสาวดีซึ่งจะต้องมีเรื่องของ ซี จี ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ
ต๊อบกับพี่ขวัญแบบ
ซอฟอ่า
ต๊อบมาครับ
ขวัญขวัญ
พี่ขวัญเชิญค่ะ
ครับ ซึบอ่า กินเรียบเลยคนเดียว สวัสดีครับผมท็อปนะครับ
พี่ป๊อปรับบทเป็นรับบทเป็น
อ่าครับผมท็อปเป็นนันทบุรีเองนะครับผมรับบทเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมที่ได้ มารับบทนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนบริษัทสามร้อยหกสิบองศาที่ให้โอกาสนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะส่วนพี่ขวัญนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะเล่นเป็นพระอัครมเหสีของ
บุเรงนอง
ท่านบุเรงนองค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ได้รับบทที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นฝ่ายกรุงหงสาวดีด้วยเพราะปกติจะเป็นข้าทาสอยู่อโยธยามาตลอดค่ะ
เดี๋ยว
อืม
คราวนี้ก็ต้องเปลี่ยนแบบ character เปลี่ยนบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยให้ดู เข้มเหี้ยมต้อนรับ มเหสีใหม่ <laughs> ค่ะขอขอขอบพระคุณมากมากนะคะสามร้อยหกสิบองศาที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอมีหนึ่งประโยคค่ะว่าเดี๋ยวก่อนจะจะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องยังไงก็จะต้องขออนุญาตนะคะว่าคุณแซคกับดรอิทธิกรจะได้กล่าวอะไรเล็กน้อยนะคะแล้วก็เรียนเรียนทุกท่านทราบเชิญเชิญพี่ก๊อตพี่ก๊อตค่ะตรงกลางเหมือนเดิม
จ้ะ
อ๋อครับ
เหมือนเดิมนะคะก็คือ อยากจะอยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน บอกคนไทยทั้งประเทศ และคนไทยที่อยู่ทั่วโลก หรือบอกชาวต่างชาติทั่วโลก ว่าการสู้รบ ในสงคราม ในยุคอดีต หลายหลายร้อยปีเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้ชาย แต่ถ้าเราได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพราะท่านเป็นมหาวีรบุรุษ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นผู้ชาย จึงจึงจับดาบ ขี่ช้าง เราสู้รบ อยากให้ นึกถึงและเข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่เราได้ศึกษามาเกี่ยวข้องกับพระสุพรรณกัลยาว่า ถ้าท่านเป็นชาย ท่านก็คงจะขึ้นหลังช้างจับดาบ สู้กับอริราชศัตรู ด้วยความกล้าหาญ และงดงามสง่างามที่สุด แต่ด้วยความเป็นหญิง แม้ว่าท่านจะไม่ได้ขี่หลังช้างจับดาบ แต่ท่านรบทั้งกายและจิตวิญญาณในสังขารร่างทั้งหมด ด้วยความอดทนยาวนานหลายๆสิบปี ด้วยพระปรีชาญาณพระปรีชาสามารถด้วยพระสติปัญญาอันเป็นเลิศที่พระองค์ท่านอยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือองค์สมเด็จพระนเรศวรด้วยนะคะ ดังนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านว่าท่านยิ่งใหญ่และ รักแผ่นดินไทยและลูกหลานคนไทยทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอให้จอมใจอโยธยาเป็นเครื่องสักการะบูชาน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ และที่เกิดขึ้นได้ก็ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของดรอิทธิกรศรีจันบาล ประธานบริหารบริษัทเวสปาเดลิเวอรี่จำกัด ขอท่านได้กล่าวอะไรเล็กน้อยกับพี่น้องสื่อมวลชน และนักแสดงทุก
แล้วก็ขอบคุณมากนะครับถือว่าถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นบุญชีวิตที่ครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาส
ท่านมาใกล้ๆคุณเดี๋ยวติดไฟ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นบุญที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนั้นได้มีโอกาส สร้างหนังเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่ซึ่งเราเป็นเกิดเป็นคนไทยนะครับเกิดในแผ่นดินสยามประเทศเกิดในแผ่นดินไทยซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระองค์ท่านนะครับได้มีการกอบกู้เอกราชให้กับพวกเราได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้แล้วก็พวกเราก็ถือว่าเป็นบุญที่เราได้ สร้างหนังเฉลิมพระเกียรติให้ทุกคนได้รู้จักถึงวีรกรรมของพระองค์ท่านที่ท่านได้ทรงเสียสละเลือดเนื้อทั้งตัวท่านเองครอบครัวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยณปัจจุบันเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขสบายแล้วก็ขอให้หนังเฉลิมพระเกียรติ เรื่องนี้นะครับเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่สรรเสริญพระบารมีเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านตลอดยิ่งปีเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่แซคในฐานะเป็นเอ่อสามารถศึกษานะคะว่าคุณเก็บเก็บไม้ให้น้องหน่อย ได้ได้ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกทุกท่านแล้วก็ในนามสามศึกษาที่เปิดวิบูลย์ใหม่เป็นลำพัง
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมกับ และซีรีส์จอมใจอโยธยานี้ขอบคุณนักแสดงทุกท่าน ขอบคุณพี่น็อตพุ่มกับนะครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน ที่ทำให้ตัวหนังสือที่อยู่บนหน้ากระดาษในนวนิยาย จอมใจอโยธยาที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิดและความศรัทธาของภรรยาของผมครับ ดรปอวิรินทิรานาทองบ่อจรัสได้มา เคลื่อนไหวอยู่บนหน้าจอ และก็ที่สำคัญก็คือได้ทำให้เราได้มีโอกาสเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน ที่สำคัญครับ การที่มีซีรีส์ละครเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของ สามร้อยหกสิบ องศา เอนเตอร์เทนเมนต์ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ติดตามไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครหรือความบทบาทบันเทิงต่างๆ รายการบันเทิงต่างๆที่มีอยู่ในหน้าจอ นี่เป็นคอนเทนต์หนึ่งของเรื่องรักโลกที่ สามร้อยหกสิบ องศาทำเรื่องสถานีรักโลก นี่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของการปลุกสำปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งประเทศให้รักในสถาบัน หวังว่าทุกท่านจะชอบและติดตามละครเรื่องจอมใจอโยธยานี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ